โอ้ มันสัตว์โพด
เฮ้ย มา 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 มา
บ่ได้
ย่างมา ย่างมา ย่างมาใกล้ๆ นี่
ไป เอ้ย
มันทวงของเจ้าของไหม
พระเลี่ยมทองเนาะ
นี่คือ
มันบ่แม่นทองแท้
เนี่ย
เอาเอง บ่แม่นทองแท้จั่งใด
บ่แม่นทองแท้จั่งใด แม่น
มันคือ
คือพระเนี่ยเขาเลี่ยมทองแล้วเขาก็ใส่ เขาบ่ได้เลี่ยมเก็บ เขาเลี่ยมใส่มันก็ต้องมีค่าของมันอยู่แล้ว ถ้าเขาเลี่ยมเก็บมันก็สิเป็นอีกสภาพหนึ่ง
นี่คือหลวงปู่หมุน
พระหลวงปู่หมุนครับ
เพิ่นเลี่ยมทองมาค่ะ เพิ่นเอามาอ้าง
บ่ได้เลี่ยมทองมา
ไผเลี่ยมอะ
เขาเลี่ยมไว้แล้ว
บ่
บูชามา
อ๋อ เขาเลี่ยมไว้แล้ว
ก็บูชามาในแบบที่เขาเลี่ยมทอง
โอ้ย บ่ซ้อมก่อนเว้ย บ่ซ้อมก่อนถ่ายเว้ย
เขาก็ยังเว้าให้ฟังแต่เมื่อวานเมื่อก่อนอยู่ เว้าให้ฟังตั้งแต่ตอนประมูลได้ว่าประมูลพระเลี่ยมทองมา โอ้ย
บอกต่อ จักบาท
13,000
13,000
13,000
หลวงปู่หมุนรุ่นใด
เศษ
ของแท้บ่
เป็นรุ่นเล็กหน้าใหญ่
เล็กหน้าใหญ่
ปลุกเสก ปี 43
ปลุกเสกปี 43
2543 รุ่นไตรมาสรวยทันใจ เนี่ย
ก่อนหรือของหลังนะนาง
ของนางรุ่นปี 42 มั้ง ปี 42 หรือ 43 นี่แหละ บ่ต้องไปค้นเบิ่งนำ ของนางต้องไปค้นเบิ่งว่ารุ่นปีสร้างอีหยัง
หลังตินี่
นี่
ของฉันน่ะ เก่งด้านไหน
เอา ก็หมุนเงินหมุนทองเนาะ หมุนเงินหมุนทองมันก็เกี่ยวกับเงินอยู่แล้ว แต่อันนี้คือเนื้อเหล็กน้ำพีนะ เนื้อเหล็กน้ำพีนี่ แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ เสริมบารมี วาสนาบารมี นี่
ประมูลอยู่ไส
ก็ประมูลในกลุ่ม กลุ่มหลวงปู่หมุน กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ลูกศิษย์หลวงปู่ตั้งขึ้นมาในเฟซ
เขาเรียกสมบัติผลัดกันชมบ่
แม่น บุญบารมีผู้ใดสิได้ครอบครองเหรียญรุ่นใดก็สิได้รุ่นนั้นล่ะ ถึงแม้ว่าสิมีเงิน คือประมูลหลายเหรียญแล้วเด้ แต่ว่าฮอดเวลาที่สิปิดก็
มีคนเอาไป
หลง
เนี่ย
เอ้า ก็เวลาใกล้สิปิดก็หลง คือเขาปิด 2 ทุ่มจังซี่
เฮาก็คาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
นั่งเฝ้าฮอดทุ่มครึ่งจังซี่ บัดว่าแต่สิฮอด 2 ทุ่ม ต้องมีอีหยังให้เฮาไปเฮ็ดอย่างนั้นอย่างนี้ หลบมา 2 ทุ่ม 5 นาทีจังซี่ เอ้า เขาปิดไปแล้ว บ่ทันเขาซ้ำ
ก็บ่แม่นของเฮา
เออ ก็คือว่ารุ่นนี้นี่ มื้อนั้นน่ะ ใส่ราคาสุดท้ายไปตั้งแต่ทุ่มครึ่ง หลังจากนั้นจนฮอด 2 ทุ่มบ่มีคนมาให้ราคาต่อนะ ก็เลยได้ ถือว่าหลวงปู่เลือกแล้วว่าจะมาอยู่นี่
แคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่หมุน
สวยนะ สวย สวย
13,000 13,000 เองก็เดือนหน้าก็ไปเพิ่มทองอีกบาทหนึ่ง
อย่าเพิ่มหลายหลาย เพิ่มมันยังละหลาย
ผู้ชาย 2 บาทบ่หลายดอก แต่เอาให้มันแน่น มันก็ใหญ่ส่ำนี้แต่ว่า
เออ ผู้ชาย 2 บาท
บ่ต้องเพิ่ม ซื้อใหม่โลด เส้น 2 บาท เพิ่มเป็นหยัง
มันสิเป็นตาได้อยู่บ่เดือนนี้ คือผงาบผะเงยแท้
เออ เดือนนี้บ่ได้ก็เอาเดือนหน้า เดือนหน้าบ่ได้ก็เอาเดือนต่อไปไปเรื่อยไปตัว
มันก็โพดไปได้ เดือนนี้
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณ
ถ่ายคลิป
FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ่ายคลิป 3 มื้อ อาบัง
ฮะ
ถ่ายคลิป 3 มื้อได้เงิน 500
เออ ส่ำนั้นก็เอาเป็นหยัง ย่างถ่ายคลิปซื่อ
ๆ หน้าแหล่หน้าดำเบิด
มื้อละสามคลิปยังอยากได้หลายอยู่
มื้อละสามคลิปติ มันบ่มีหยังให้ถ่าย สิไปถ่าย ถ่ายแต่งานนากับคันแท ดุกดิกอะ อันออกกล้องหลายจนดุกดิกเห็นกล้อง มาอีกแล้วบ่ มาอีกแล้วบ่ จั่งซี้
ทำไมแม่ชอบถ่ายหนู เป็นบ่ว่า
ผู้นี้ถ่ายแล้ว ผู้นี้ย่างออกไป ผู้นั้นมา
แม่ชอบถ่ายหนูตอนที่หนูไม่ได้ตั้งตัว
ผู้นั้นมาอีก <laughs> บักหมูว่ะ บรรยากาศรอบบ้านน้องค่ะ เห็นบ่ พอเริ่มสีค่ำๆ มาก็เริ่มมีลมน้อยๆ เริ่มมีลมน้อยๆ แล้วก็สิเริ่มเย็นนะ อากาศก็สิเริ่มเย็น อันพ่อใหญ่เอกเผาถ่านนี่ เฮาถ่ายได้บ่ เพราะไม้มันเป็นท่อนบ่
บ่ อาชีพเผาถ่านมันผิดกฎหมายเด้
ผิดกฎหมายบ่
เออ
ก็ตัดต้นไม้
อาชีพจั่งใด๋ ถ่านไม้เจ้าของมันสิเป็นหยัง
ก็นั่นล่ะ บ่เห็นบ่ พ่อใหญ่นั่นลาวเผาถ่านเก็บไว้อยู่ในเฮือน ลาวก็ยัง
เขาจับบ่
เออ ถ่ายบ่ได้ ซั่นทนก็ถ่ายแล้วติ พวกตัดไม้ พวกไอ้เผาถ่าน
บ่ฮู้แล้วเป็นตา
ถ้าเขาบ่มาจับก็คือยูทูบมันอาจจะปิดกั้นช่องเฮาก็ได้
เป็นตาถ่ายแฮง อันกองไม้ยาว แบบยาว เป็นตาเบิ่งแฮงนะ ป้าวัน ป้าวัน
แน่
ป้าวัน ป้าวันสวัสดีเด้อ เร็วๆ ข้อยสิปิด ข้อยสิปิดคลิปแล้ว เจ้า
ฝากช่องป้าวันนำแน่เด้อค่ะ ป้าวัน
ช่องเจ้า
ทีมหลังบ้านเด้อค่ะ
ช่องป้าวันมีปัญหาอีกแล้วค่ะ
บอกเพิ่นแล้ว บอกเอฟซีแล้ว
แต่เดี๋ยวก็ผ่านพ้น รอตรวจสอบค่ะ เงินลาวหลาย ป้าวันน่ะ
สาธุ ขอให้สมพรปาก
เงินลาวหลาย
ป้าวันไปอันลักมาค่ะ
เงินลาวหลาย
ไปลักเงินมา
เงินในบัญชีลาวหลาย
สาธุ ขอให้สมพรปาก
เงินลาวหลาย อันลาวไปฝากธนาคารนั่นธนาคารนี่จน เห็นบ่ เขาตรวจสอบ เห็นบ่คะ เยอะแยะมากมาย
เห็นบ่ เงินหลายหลาย ออมสินกับ 1,000 ค่ะ
เงินในธนาคารออมสินก็มี
ออมสินกับ 1,000
ธ.ก.ส. มีแต่ธนาคารผู้เฒ่าเด้
ธ.ก.ส. กะ
ธนาคารโบราณ
10 ล้านค่ะ
<laughs> มีแต่ธนาคารผู้เฒ่าเด้ของเราเนี่ย เอา บาย บักหมูนอนค่ะ ป้านางก็เลยบ่ได้ไปถ่าย พอดีอาบังนะ เพิ่นได้พระเลี่ยมทองมา เพิ่นเอามาให้เฮาเบิ่งนะ ว่าเพิ่นได้หลวงปู่หมุนมาค่ะ ของป้านางบ่ทันได้เลี่ยมดอก ป้านางอยากเก็บภาพนั้นไว้อะค่ะ อยากเก็บที่มันเป็นร่องรอย มันเป็นภาพที่เตือนเราไม่ให้เราประมาท เวลาขับขี่รถประมาทบ่ได้ค่ะ เราไม่ชนเขา เขาก็ชนเรา อยู่บนท้องถนนอันตรายที่สุด เก็บไว้เตือนสติ เป็นตาย้านแฮง เป็นภาพที่เป็นตาย้านแฮงค่ะ คิดพ้อยามใดก็เป็นตาย้าน กดไลค์กดแชร์นำเลยค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ